บทที่ สิบสาม โดยปกติเวลาปัวโรเข้าบ้านเขามักจะไม่ไขกุญแจเข้าไปเอง แต่จะใช้แบบโบราณคือกดกริ่งและรอจนคนใช้ผู้ซื่อสัตย์มาเปิดให้ สำหรับคราวนี้หลังจากไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลมาแล้ว ผู้ที่มาเปิดประตูคือมิสเลมอน มีแขกรออยู่สองคนค่ะ เธอพูดเบาๆแต่ไม่ใช่กระซิบ คนหนึ่งคือนายโกบี ส่วนอีกคนหนึ่งคือเซอร์โรเดริก ฮอสฟิลด์ คุณจะพบคนไหนก่อนคะ เซอร์โรเดริก ฮอสฟิลด์สิ เขาพูดอย่างอารมณ์ดี พลางเอียงคอคิดพิจารณาเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาว่าจะมีผลอะไรบ้างหนอ แล้วถอดโอเวอร์โค้ทออก ส่งให้มิสเลมอนรับไปแขวน ส่วนโกบีขยับตัวออกจากห้องที่เก็บเครื่องพิมพ์ดีดของมิสเลมอนมาปรากฏกายให้ปัวโรเห็น และตามแบบของเขาในการพูดคือมักจะมองไปทางอื่น คราวนี้เขาเล็งไปที่ด้านหลังของมิสเลมอนแล้วพูดว่า ผมจะเข้าไปกินน้ำชาในครัวกับจอร์จก่อนนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เวลาเป็นของผม โกบีหายเข้าไปในครัว ส่วนปัวโรเดินไปที่ห้องนั่งเล่นซึ่งมีเซอร์โรเดริกเดินไปเดินมาอยู่ อ่า ได้ตัวแล้ว เซอร์โรเดริกพูดอย่างร่าเริง ดีจริงๆไอ้โทรศัพท์นี่ ใต้เท้าจำชื่อผมได้หรือครับ แหมเป็นพระคุณยิ่ง ก็ไม่เชิงหรอกคุณ ผมจำไม่ได้หรอก คุณก็รู้แล้วไอ้เรื่องชื่อเรื่องแซ่ ผมไม่เคยจำได้ นึกออกแต่หน้า แล้วกล่าวต่ออย่างภาคภูมิ ผมโทรศัพท์ไปที่สกอตแลนด์ยาร์ด โอ้โห ปัวโรตกใจ ทั้งๆที่นึกอยู่เหมือนกันว่าเซอร์โรเดริกคงจะทำอย่างนี้ เขาถามว่าผมจะพูดกับใคร เลยบอกเขาไปว่าจะพูดกับนายใหญ่ ต้องทำอย่างนี้รู้ไหม อย่าไปพูดกับไอ้ตัวรองๆเลย ไม่ได้ผลหรอก ต้องพูดกับนายใหญ่ ผมบอกว่าผมเป็นใคร ในที่สุดก็ได้พูด สุภาพดีมาก ผมบอกเขาว่าอยากจะได้ที่อยู่ของคนคนหนึ่งที่เคยประจำอยู่ในหน่วยการข่าวกับผมที่ฝรั่งเศสเมื่อปีนั้นๆ ไอ้หมอนั่นงงเป็นไก่ตาแตก ผมเลยต้องรีบบอกต่อไปว่าเป็นคนฝรั่งเศสหรือเบลเยียมอะไรนี่แหละ คุณเป็นเบลเยียมใช่ไหม ผมบอกเขาว่าตัวเล็กแต่ไว้หนวดหนาเชียว พอผมพูดแค่นั้น เขาก็บอกให้ผมหาในสมุดโทรศัพท์ แล้วผมจะไปหาได้อย่างไรล่ะ ในเมื่อผมไม่รู้ชื่อ เขาเลยบอกชื่อคุณ ดีแท้ๆทีเดียว ผมยินดีที่ได้พบใต้เท้าอีก ปัวโรกล่าวขึ้นก่อนที่เซอร์รอเดริกจะพูดต่อ คงไม่ได้พูดกับนายใหญ่หรอก คงจะเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่รู้จักปัวโร และทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์แทนนายใหญ่มากกว่า ในที่สุดผมก็หาคุณจนพบ ผมดีใจครับที่ใต้เท้ามาหา จะดื่มอะไรให้ชื่นใจหน่อยไหมครับ ชา น้ำผลไม้ หรือวิสกี้โซดา ขอวิสกี้เถอะ ปัวโรสั่นกระดิ่งเรียกจอร์จมาสั่ง สักครู่หนึ่ง จอร์จก็นำวิสกี้มาวางไว้ให้เซอร์โรเดริกแล้วถอยออกไป ใต้เท้าจะให้ผมรับใช้อะไรครับ ปัวโรถาม ผมมีงานมาให้คุณ เพียงชั่วเวลาไม่นาน ท่านเซอร์รู้สึกคุ้นกับปัวโรเอาจริงๆจังๆ ซึ่งเป็นการดีเหมือนกัน ปัวโรคิด เพราะนั่นย่อมทำให้หลานชายท่านต้องทึ่งเขามากขึ้น กระดาษ เซอร์โรเดริกลดเสียงลง กระดาษหายไปหลายแผ่น ผมจำเป็นจะต้องหาให้พบเสียด้วย น่าสนใจมากครับ ปัวโรพูด ขอผมถามหน่อยนะครับ กระดาษเกี่ยวกับอะไร ใช่ คุณจะเป็นคนหา ก็จำเป็นต้องถามให้รู้เรื่องรู้ราวกันก่อน ไม่เป็นไรหรอก เมื่อตอนนั้นมันเป็นเรื่องลับ ลับที่สุดทีเดียว และตอนนี้ก็ทำท่าจะลับอีกแล้ว เป็นจดหมายโต้ตอบกันน่ะ ทีแรกมันไม่ได้สำคัญอะไรนักหนาหรอก แต่พอวิถีทางการเมืองเปลี่ยนแปลง วิธีปฏิบัติก็ต้องเปลี่ยนไป ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เราเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น พอสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นดันไปทิ้งระเบิดเพิร์ลฮาร์เบอร์ ตอนเริ่มสงครามเราเข้ากับรัสเซีย พอสงครามเลิก เรากลับเป็นปฏิปักษ์กัน ผมจะบอกให้ปัวโร สมัยนี้น่ะ ไม่มีอะไรจะยากไปกว่าปัญหาการเป็นพันธมิตรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระดาษพวกนั้นหายไปหรือครับ ปัวโรพยายามดึงกลับเข้าธุระ ใช่ คุณเห็นแล้วไม่ใช่หรือว่าผมน่ะมีกระดาษหลักฐานเอกสารมากมาย ผมหาหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ก็แยกเอาไปทางหนึ่ง เพราะคิดว่าอยากจะเขียนบันทึกความทรงจำกับเขาบ้าง เห็นใครๆเขาก็เขียนกันทั้งนั้น มอนกับเมอรี่เอ่ย อลันบรูคเอ่ย ใช้เวลาเป็นเดือน เขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ แม้แต่หมอมอรันก็อุตส่าห์เล่าถึงคนไข้ คราวนี้ผมเลยสนใจขึ้นมาบ้าง ไอ้เราก็รู้เรื่องดีเหมือนกันนี่นา ทำไมถึงไม่เขียนกับเขาบ้างล่ะ คงจะน่าสนใจทีเดียวครับ ปัวโรพูด ใช่ ผมเริ่มหาหลักฐานต่างๆไว้ และได้เด็กคนนั้นมาเป็นคนช่วย ถึงจะรู้ภาษาอังกฤษไม่มาก แต่ก็ฉลาดว่องไวดี ที่จริงผมหาได้แล้วทีเดียว แล้ววางไว้ต่างหากด้วยนะ ทีนี้มันหายไป ไม่ได้อยู่ที่นั่น ไม่อยู่ หาแล้วหาอีกก็ไม่พบ คุณก็เห็นแล้ว กระดาษออกมากมายก่ายกอง ส่วนใหญ่ไม่สำคัญอะไร จดหมายที่หายไปนี่ก็ไม่สำคัญอะไรนัก เพราะถ้าสำคัญเขาคงไม่ให้ผมเก็บไว้หรอก แต่ขณะนี้หายไปแล้ว จะกรุณาบอกผมได้ไหมครับ ว่าจดหมายเหล่านั้นเกี่ยวกับอะไร คืออย่างนี้ ขณะนี้มีคนบางคนคุยโวว่าเขาเคยทำนั่น เคยพูดว่าอย่างนี้ แต่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วจดหมายพวกนี้ละจะชี้ให้เห็นว่าเขากล่าวเท็จแค่ไหน แต่ผมไม่ได้จะเอาจดหมายนี่ไปพิมพ์ขายหรอกนะ เพียงแต่จะส่งสำเนาไปให้เขา แล้วบอกว่าที่จริงเขาพูดว่าอย่างไร ทำอย่างไร แล้วหลังจากนั้นคอยดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เรื่องการหาจดหมายนี่ไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ ยิ่งไม่รู้ด้วยว่าจดหมายอะไร และควรจะอยู่ที่ไหนด้วยแล้วก็ยิ่งแล้วใหญ่ เอาละว่ากันเป็นเรื่องๆไปนะ ผมต้องการจะรู้ว่าใครฉวยเอาไป ข้อนี้สำคัญ เพราะอาจจะมีเรื่องลับสุดยอดวางอยู่ด้วยกัน และอยากจะรู้ว่าใครมาวุ่นกับเรื่องนี้ด้วย ใต้เท้าพอจะบอกได้บ้างไหมล่ะครับ คุณคิดว่าผมควรจะบอกได้หรือ ครับ อาจจะบอกได้พอเป็นแนว อ๋อ คุณต้องการจะให้ผมพูดว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมล่ะ ผมไม่คิดว่าเป็นเธอ เธอบอกว่าไม่ได้เอาไป ผมก็เชื่อ เข้าใจไหม ครับ เข้าใจ ปัวโรถอนใจเบาๆ ประการหนึ่งเป็นเพราะเธอยังเด็กเกินไป ไม่รู้หรอกว่าไอ้นี่มีความสำคัญ มันเป็นเรื่องก่อนเธอเกิด อาจจะมีคนบอกให้เธอทำก็ได้ ปัวโรชี้แจง ก็จริงหรอก แต่มันเห็นชัดเกินไป ปัวโรถอนใจ เขาชักสงสัยเสียแล้วว่าจะมีประโยชน์อะไรที่จะทำให้เซอร์รอเดริกลืมหูลืมตาจากอคติเสียบ้าง มีใครเข้าไปหยิบได้บ้างครับ ก็แอนดรูกับแมรี่นะสิ แต่แอนดรูไม่ได้สนใจเรื่องพรรค์นี้ และเขาก็เป็นคนดี ถึงผมจะไม่ค่อยสนิทกัน เขามาหาหนหรือสองหนกับพี่ชายเขาแล้วก็เท่านั้นเอง ถูกละ เขาทิ้งเมีย หนีไปอยู่กับผู้หญิงอื่นในแอฟริกาใต้ แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ชาย โดยเฉพาะที่ได้เมียอย่างเกรซ ผมไม่เห็นเธอบ่อยหรอกนะ แต่ดูเธอชาเย็นและไม่ค่อยรับข้าวรับน้ำ อย่างไรก็ตาม ผมไม่คิดว่าคนอย่างแอนดรูจะเป็นสายลับได้ ส่วนแมรี่นั่นก็เป็นคนดี เอาแต่ดูกุหลาบดูต้นไม้ สำหรับคนสวนก็อายุปาเข้าไปตั้งแปดสิบสามแล้ว แล้วก็อยู่บ้านนอกมาตลอดชาติ มีผู้หญิงอีกสองคนที่มาทำความสะอาด นี่ก็ไม่มีทางเหมือนกัน คุณเห็นไหมว่ามันต้องเป็นคนนอก อ้อ แมรี่ใส่วิก อาจจะทำให้คุณนึกว่าเธอเป็นสายลับก็ได้ แต่สำหรับกรณีนี้ไม่ใช่หรอก ผมเธอร่วงตอนเป็นไข้เมื่ออายุสิบแปดน่ะ แย่หน่อยสำหรับสาวๆ ตอนแรกผมไม่รู้หรอกนะว่าเธอใส่วิก เผอิญวันนั้นกิ่งกุหลาบเกี่ยวผมหลุดออกมา แหม เคราะห์ร้ายจริงๆ นั่นน่ะสิ ผมก็รู้สึกว่าวิธีแต่งผมของเธอดูชอบกล ปัวโรพูด อย่างไรก็ตาม สายลับที่ดีต้องไม่ใส่วิก เซอร์โรเดริกบอกปัวโร ถ้าอยากจะเปลี่ยนหน้าต้องไปหาหมอทำศัลยกรรมตกแต่งให้ ต้องมีคนมาวุ่นวายกับเอกสารส่วนตัวของผมแน่ๆ ไม่ได้เอาไปเก็บไว้ที่อื่นหรือครับ เช่น ย้ายลิ้นชักหรือเปลี่ยนแฟ้ม ใต้เท้าเห็นครั้งหลังสุดเมื่อไร ประมาณปีหนึ่งเห็นจะได้ ผมยังนึกเลยว่าจดหมายพวกนี้เอามาทำสำเนาไว้คงจะดี โดยเฉพาะไอ้ชุดที่หายไปนี่น่ะ ท่านไม่สงสัยแอนดรู ภรรยาเขา หรือคนใช้เลย แล้วตัวลูกสาวล่ะครับ นอร์ม่าน่ะหรือ โอ้ย รายนั้นแย่ ผมว่าแกเป็นโรคขโมยนะ คือหยิบของของคนอื่นไปโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่เคยมายุ่งกับเอกสารของผมเลย แล้วท่านคิดว่าอย่างไรล่ะครับ คุณก็เคยไปที่บ้านผมแล้วใช่ไหม เคยเห็นแล้วว่าบ้านเป็นอย่างไร ใครจะเดินเข้าเดินออกเวลาไหนก็ได้ เราไม่ได้ใส่กุญแจ เวลาท่านมาลอนดอน ท่านใส่กุญแจห้องท่านหรือเปล่าครับ เมื่อก่อนไม่เคยใส่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ใส่ สายไปเสียแล้วนะ กุญแจที่ผมใช้เป็นกุญแจธรรมดา ใครๆก็ไขได้ เพราะอย่างนี้แหละ ไอ้การลักเล็กขโมยน้อยถึงเกิดขึ้นเสมอ เอาละ ผมขอมอบเรื่องนี้ให้คุณทำ เซอร์โรเดริกดื่มวิสกี้หมดแล้วก็ลุกขึ้น แล้วแต่คุณคุณจะรับไหม ผมจะทำดีที่สุดครับ เสียงกริ่งประตูดัง เด็กน้อยมาแล้ว เซอร์โรเดริกพูด ตรงเวลาเผงเลย เยี่ยมมาก ผมเข้ากรุงแต่ละครั้งต้องมากับเธอ ตาไม่เห็น ข้ามถนนเองไม่ได้ ท่านใส่แว่นตาไม่ได้หรือครับ ผมก็ใส่เหมือนกันแต่ไม่ถนัด ป่านนี้หายไปแล้วละมัง ผมไม่ชอบแว่นตา อายุหกสิบห้าแล้วยังไม่ต้องใส่แว่นเลย อ่านหนังสือได้สบาย ปูนนี้แล้วอะไรอะไรมันก็เสื่อมไปหมดครับ ปัวโรพูด จอร์จเดินนำซอนย่าเข้ามา เธอสวยมาก ท่าเอียงอายนั้นเหมาะกับเธอที่สุด ปัวโรคิดแล้วลุกขึ้นยืนต้อนรับ ยินดีที่ได้พบครับ เขาพูดพลางโค้งคำนับ ดิฉันไม่ได้มาช้าใช่ไหมคะ เซอร์โรเดริก ไม่ได้ทำให้ท่านคอยใช่ไหมคะ ตรงเวลาดีมาก ไปไหนมาบ้างล่ะ บอกให้ไปหาน้ำชากับขนมอร่อยๆกินน่ะ ไปหรือเปล่า เปล่าค่ะ มัวแต่ไปเดินซื้อรองเท้า สวยไหมคะ เธอยื่นเท้าให้ดู เท้าของเธอสวย เซอร์โรเดริกยิ้ม เอาละ ผมต้องไปเสียที ประเดี๋ยวจะไม่ทันรถไฟ ผมน่ะหัวโบราณ ชอบรถไฟ ตรงเวลาดี รถยนต์ไม่ไหว จราจรติดกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง เดี๋ยวผมจะให้จอร์จเรียกแท็กซี่นะครับ ปัวโรเสนอ แท็กซี่รออยู่แล้วค่ะ ซอนย่าบอก เห็นไหมคุณ รอบคอบดีมาก เซอร์โรเดริกตบไหล่สาวน้อย เธอช้อนตาขึ้นมองเซอร์โรเดริก จนทำให้ปัวโรเกิดความเอ็นดู ปัวโรเดินไปส่งที่ประตูและกล่าวอำลากัน โกบีเดินออกจากครัวมายืนตรงห้องทางเดินด้วยท่าทางคล้ายคนมาดูแก๊ส จอร์จปิดประตูทันทีที่แขกสองคนลงลิฟต์ไปแล้ว เขาหันมาสบตาปัวโรซึ่งกำลังมองอยู่พอดี จอร์จ ขอถามอะไรแกสักหน่อยเถอะ แม่สาวคนนี้เป็นอย่างไร ปัวโรมักจะขอความเห็นจอร์จบ่อยๆ และความเห็นของจอร์จไม่เคยพลาด แหม กระผมว่าท่านเซอร์จะหลงแม่หนูคนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะถูกต้อง ปัวโรพูด ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรสำหรับตาแก่ขนาดนั้น ดูแต่ลอร์ดเมาท์ไบรอันสิครับ ไม่น่าเลย พอมีสาวมานวดให้ ท่านลอร์ดนั่นปรนเปรอหล่อนใหญ่ เสื้อราตรีเอย สร้อยข้อมือเอย แล้วยังให้น้ำอบกับเครื่องเพชรอีก มีอยู่ครั้งหนึ่ง พี่ชายหรือพี่ร่วมโรคก็ไม่รู้ เกิดจะเป็นหนี้เป็นสิน ลอร์ดเมาท์ไบรอันอุตส่าห์ให้เงินไปจัดการล้างหนี้ เพราะเห็นว่าหล่อนเศร้านัก นี่แหละนะ พอแก่เข้าก็ชักจะเฝือ ฉันว่าแกพูดถูกจอร์จ ปัวโรพูด แต่ยังไม่ได้ตอบคำถามฉันเลย ฉันถามว่าแกคิดอย่างไรเกี่ยวกับแม่สาวน้อยนี่ กระผมบอกไม่ได้แน่นอนหรอกครับ แต่ดูเธอเรียบร้อยดี แทบจะไม่มีที่ติ ปัวโรเดินเข้าห้องนั่งเล่น โกบีเดินตามเข้ามาด้วย แล้วนั่งตัวตรง เข่าและหัวแม่เท้าชิดกัน หยิบสมุดโน้ตเล็กๆออกมาจากกระเป๋า ค่อยๆเปิดพลิก ตามองไปที่แก้วโซดา เกี่ยวกับภูมิหลังต่างๆที่ท่านต้องการ ครอบครัวเรสทาริก หลักฐานดีเป็นที่เคารพนับถือ ไม่มีเรื่องอื้อฉาว เจมส์ แพทริก เรสทาริก ผู้เป็นบิดา เฉียบแหลมในด้านธุรกิจ ทำกิจการนี้มาสามชั่วคนแล้ว ปู่เป็นผู้ก่อตั้ง บิดาขยายกิจการ ซีมอน เรสทาริก ดำเนินงานต่อไป และเมื่อสองปีมานี้ ซีมอนสุขภาพเสื่อมโทรมด้วยโรคทางสมอง และเสียชีวิตเพราะเส้นโลหิตอุดตันในสมองเมื่อปีที่แล้ว สำหรับน้องชายคือแอนดรูว์ เรสทาริก มาจากออกซ์ฟอร์ด แต่งงานกับมิสเกรซ บัลดวิน มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อนอร์มา แล้วทิ้งภรรยาไว้ ส่วนตัวเองไปแอฟริกาใต้กับมิสบิเรล ไม่มีการหย่าร้าง มิสซิสแอนดรูว์ เรสทาริก ตายมาสองปีครึ่งแล้ว หลังจากที่เป็นอัมพาตอยู่นาน มิสนอร์มา เรสทาริก เคยเป็นนักเรียนประจำโรงเรียนสตรีเมโดฟิลด์ ไม่เคยทำอะไรผิด โกบีมองผ่านหน้าปัวโรไปแล้วตั้งข้อสังเกต ที่จริงทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับครอบครัวนี้เรียบร้อยดี ไม่มีประเภทแกะดำหรือสมองเสื่อมบ้างหรือ ไม่มีครับ ผิดหวัง ปัวโรพูด โกบีไม่โต้ตอบ กระแอม เอามือแตะน้ำลายแล้วพลิกสมุดโน้ต เดวิด เบเกอร์ ประวัติเสีย ถูกภาคทัณฑ์สองครั้ง เป็นคนที่ตำรวจจับตาอยู่ มีพฤติกรรมที่ไม่ใคร่น่าไว้ใจหลายครั้ง เช่น เกี่ยวข้องกับคดีขโมยศิลปวัตถุ แต่ไม่มีพยานหลักฐาน เขาเองอยู่ในหมู่ศิลปิน ไม่ทราบว่าทำมาหากินด้วยวิธีใด แต่มีเงินใช้อยู่เรื่อย ชอบจีบผู้หญิงรวยๆ แต่ก็ไม่ได้เกาะใครจริงๆจังๆ นับว่าเป็นคนเลวโดยแท้ แต่ฉลาดพอที่จะเอาตัวรอด โกบีหันมาจ้องปัวโร คุณเคยพบเขาแล้วไม่ใช่หรือ ใช่ ปัวโรตอบ แล้วคุณมีความเห็นว่าอย่างไรครับ เหมือนกับคุณนั่นแหละ ขี้โอ่ ปัวโรพูดอย่างใช้ความคิด สาวๆชอบ โกบีพูด ประเภทกรีดกรายแบบนกยูง ปัวโรพูด จะว่าอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน เคยทำร้ายร่างกายใครบ้างไหม โกบีคิดสักครู่แล้วสั่นหัวกับเตาผิง เรื่องนี้ไม่เคยถูกกล่าวหา เขาไม่ใช่ลักษณะนั้น เป็นคนพูดจานุ่มนวลไม่กระโชกโฮกฮาก ก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน เขาอาจจะกลับตัวได้ หรือคุณว่าไง เขาสามารถตีจากคนรักได้ทันที ถ้ามีคนเอาเงินมาจ้างให้เขาทิ้งเธอ ปัวโรพยักหน้า เขานึกอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง ตอนที่แอนดรูว์ เรสทริกหยิบเช็คมาให้เขาดูลายเซ็นนั้น เขาได้เห็นว่าเช็คใบนั้นสั่งจ่ายเดวิด เบเกอร์ เป็นเงินจำนวนมากเสียด้วย ปัวโรสงสัยว่าเดวิด เบเกอร์จะปฏิเสธเช็คนั่นไหม ไม่มีทาง โกบีก็บอกอยู่แล้ว ถมเถไป เวลาพ่อแม่ไม่ชอบคนที่มาติดต่อกับลูกสาว ก็จ้างให้เขาเลิกไปเสีย เงินคือเงิน แล้วกรณีของนอร์ม่าล่ะ เดวิดเร่งเร้าให้เธอแต่งงานกับเขา เขาจริงใจกับเธอหรือเปล่า เขาอาจรักเธอจริงก็ได้ ถ้าอย่างนั้นการจ้างให้เขาเลิกกับเธอคงจะยาก เท่าที่ฟังดูรู้สึกว่าเขาเอาจริงเอาจังเสียด้วย สำหรับนอร์ม่าน่ะไม่ต้องสงสัยเลย เชื่อเขาสนิท โกบีกระแอมแล้วรายงานต่อ มิสคลอเดีย ริสฮอลแลนด์ เป็นคนเรียบร้อย ไม่มีด่างพร้อย ไม่มีอะไรน่าสงสัย บิดาเป็นผู้แทนราษฎร ฐานะดี ไม่มีเรื่องอื้อฉาว ไม่เหมือนกับบรรดาผู้แทนทั้งหลายที่เคยได้ข่าว จบการศึกษาจากโรดีนเลดี้มาร์กาเร็ตฮอลล์ แล้วเรียนเลขานุการ พอจบก็ไปเป็นเลขานุการของหมอที่ถนนฮาร์ลีย์ แล้วไปอยู่โคลบอร์ด เพิ่งมาทำงานกับนายเรสทริกเมื่อสองเดือนมานี่เอง ไม่มีอะไรเป็นพิเศษต่อกัน เช่าแฟลตที่โบโรดีนแมนชั่นมาสามปีแล้ว ค่าเช่าแพงมาก เธอมักจะมีคนอยู่ด้วยกันสองคน บางทีก็ไม่รู้จักกันมาก่อน ตอนนี้คนหนึ่งคือฟรานซิส แครี อยู่กันมาพักใหญ่แล้ว เคยอยู่กับสเลดมาก่อน และขณะนี้ทำงานอยู่ที่หอศิลป์เวดเดอร์เบิร์น ย่านถนนบอนด์ มีความชำนาญในการจัดงานแสดงศิลป์ที่แมนเชสเตอร์ เบอร์มิงแฮม และต่างประเทศ ไปสวิตเซอร์แลนด์และโปรตุเกสบ่อยๆ เป็นศิลปินและมีพรรคพวกในวงการศิลปินและนักแสดง เขาหยุดกระแอมและก้มลงมองสมุดเล็กๆเล่มนั้น เกี่ยวกับแอฟริกาใต้ไม่ใคร่ทราบอะไรมาก เรสทริกไม่ค่อยอยู่เป็นที่ เดินทางเป็นประจำ เคนยา ยูกันดา โกลด์โคสต์ และไปอยู่อเมริกาใต้พักหนึ่ง หาคนรู้จักเขาจริงๆยาก เขามีเงินเหลือเฟือที่จะใช้จ่ายในการเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย เขาหาเงินได้มากด้วย ชอบไปเที่ยวที่แปลกๆ ใครได้พบปะสนทนาด้วยก็มักจะชอบ เกิดมาเป็นนักท่องเที่ยวโดยแท้ ไม่ค่อยติดต่อกับใคร เคยมีรายงานว่าเขาตายสามครั้ง หายไปในดงดิบบ้าง สาบสูญไปบ้าง แล้วก็กลับมาได้ทุกครั้ง ปีที่แล้วพี่ชายที่อยู่ลอนดอนตายอย่างกระทันหัน ต้องตามหาตัวเขากันพักใหญ่กว่าจะพบ เขาตกใจเมื่อรู้ว่าพี่ชายตาย อาจจะเป็นเพราะเขาใช้ชีวิตมาเพียงพอ แล้วมาพบคนที่คุณถูกใจเข้า อ่อนกว่าเขาหลายปีและเคยเป็นครู เขาจึงตัดสินใจกลับมาอยู่อังกฤษเสียที นอกจากตัวเองจะร่ำรวยแล้ว ยังมาเป็นทายาทของพี่ชายอีก อืม ประวัติดี แต่สาวน้อยไม่มีความสุข ปัวโรพูด ฉันอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเธอมากกว่านี้ อยากรู้ว่าใครมีอิทธิพลเหนือเธอ สามารถสั่งให้เธอทำอะไรได้ พ่อ แม่เลี้ยง แฟน และบรรดาผู้ที่เธออยู่ด้วย ทำงานด้วยน่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ไม่มีเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะหรือ ไม่มีวี่แววเลยครับ โกบีพูด เธอทำงานที่บริษัทโฮมเบิร์ต ซึ่งจวนจะเจ๊งอยู่แล้ว ได้ค่าจ้างไม่มาก แม่เลี้ยงเข้าโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย แต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น เธอไม่ตายว่าอย่างนั้นเถอะ ปัวโรพูด สิ่งที่ผมต้องการ เขาพูดต่ออย่างกระหายเลือด คือความตาย โกบีบอกว่าเขาก็เสียใจที่มันไม่เป็นเช่นนั้น แล้วลุกขึ้นยืน จะให้ผมทำอะไรอีกไหมครับ เรื่องหาข่าวพอแล้ว ดีมากครับ เขาเก็บสมุดบันทึกลงกระเป๋าแล้วพูดต่อไป ถ้าอย่างนั้นขอผมพูดนอกเรื่องหน่อยเกี่ยวกับสาวน้อยที่มาเมื่อกี้นี้ มีอะไรหรือ ก็ไม่เชิงมีอะไรนักหรอก แต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังไว้เท่านั้น เอาสิ คุณเคยเห็นเธอมาก่อนใช่ไหม ใช่ครับ ราวสักสองเดือนมานี่แหละ เห็นที่ไหน ที่คิวการ์เด้นครับ คิวการ์เด้นหรือ ปัวโรประหลาดใจ ผมไม่ได้สะกดรอยตามเธอหรอกครับ ผมตามคนคนหนึ่งซึ่งไปพบเธอ ใครล่ะ เอ๊ะ ผมคงไม่ได้เล่าให้คุณฟัง คนที่ผมสะกดรอยตามน่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยในสถานทูตแฮสโกวีเนียน ปัวโรเลิกคิ้ว น่าสนใจมาก คิวการ์เด้นเสียด้วย เป็นสถานที่นัดพบที่รื่นรมย์ทีเดียว ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ เขาคุยกันหรือเปล่า เปล่าครับ จะเรียกว่าคุยกันไม่ได้หรอก หญิงสาวถือหนังสือมาเล่มหนึ่ง เธอนั่งลงเปิดหนังสืออ่านสักครู่ แล้ววางหนังสือไว้ข้างๆ เหยื่อของผมมาพอดี และลงนั่งที่เก้าอี้ตัวเดียวกัน ไม่มีการพูดกัน หญิงสาวคนนี้ลุกขึ้นเดินจากไป เจ้าหนุ่มนั่นนั่งต่อไปอีกสักพัก แล้วก็ลุกขึ้น ฉวยหนังสือที่สาวน้อยวางทิ้งไว้ไปด้วย เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เออ น่าสนใจมากทีเดียว โกบีมองไปที่ชั้นหนังสือ กล่าวคำอำลาแล้วกลับไป ปัวโรถอนใจอย่างหนักหน่วง โอย ชักจะบานปลายออกไปทุกทีแล้ว มีทั้งจารกรรมและต่อต้านจารกรรม สิ่งที่ทำกำลังสืบเสาะอยู่เป็นเพียงฆาตกรรมธรรมดาเท่านั้นเอง ชักจะสงสัยเสียแล้วซีว่าไอ้ฆาตกรรมอย่างว่านั่นจะเกิดขึ้นลมๆแล้งๆในสมองของคนขี้ยาเสียละมั้ง โปรดติดตามตอนต่อไป